ฮะร้านปืนไปไปช่วยเพื่อนเลยพี่ไปช่วยเพื่อนเลยนะ
ไฮเวย์ไฮเวย์คาสิโนบอกไฮเวย์คาสิโน
ไฮเวย์คาสิโน
มาดิมาตามมาดิมาตาม
มาแล้วมาสีดำมีโบสีดำ
เอาศพมาศพมาศพมา
คาสิโนไฮเวย์คาสิโนไฮเวย์คาสิโนเร็วเร็วไฮเวย์คาสิโนมาเร็ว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 มันอาจจะได้เพื่อนมาช่วยมาดิมาช่วยดิมาช่วยดิมาช่วยดิมันอาจจะได้เพื่อนมา ไฮเวย์คาสิโนคาสิโนขับอีโวมาขับอีโวมาขับอีโวอีโวสีเทา
เอลิสอยู่ไหนเอลิส
มันจะพังแล้วมั้งที่เดิม
ตรงไหนครับตรงไหนมามาแล้วมาแล้ว
อาโนอาโนนี่
ไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์
เดี๋ยวมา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 เนี่ยเข้ารังแล้วโรงพยาบาลเนี่ย
เอลิสให้เบาศพที่ไหนเอลิส
สอนอสอนอสอนอ
ตรงไหนพี่หลังสอนอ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 
หมดแล้วบอกพี่หน่อยนะ
เอลิสเจอหลังสอนอเอลิส
มั้งเร็วขึ้นเร็ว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 หลังสอนอ
ล้างน้ำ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 หลังสอนอ
เนี่ยมาลงไปเอาศพเนี่ยมา
เพื่อนอยู่นะเว้ยเพื่อน
เพื่อนมาอยู่เดี๋ยวผมไปตามได้
อยู่ไหนอีก
เนี่ยปตรงปั๊มแตกเลยเมื่อกี้นะพี่
เดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวไปหาก่อน
นั่งหลังซ่อนศพ
เออมันวิ่งไปทางคาสิโนหรือว่า
นั่ง
ล้างน้ำคาสิโนไงพี่ล้างน้ำคาสิโนไงตัว
มึงนั่งฝั่งซ้ายได้ปะขยับไปนั่งฝั่งฝั่งซ้ายอะกดกดมุกเมาส์กลางแล้วนั่งฝั่งซ้าย เฮ้ยทำควยอะไรเฮียเฮียกระจอกง่อยๆสัตว์กูมาแล้วน้องดาบนี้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  ดาบนี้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  ทำเฮียอะไรเฮียแก๊งติดผู้หญิงไอ้เฮียควายเฮียแก๊งกระจอกนี่กูบอกให้นะเพื่อนกูไม่เอามึงแล้วไอ้เฮียก็มึงติดหญิงไงไอ้เฮียควาย ไอ้เฮียควายแก๊งกระจอกไอ้เฮียแก๊งเสี่ยวไอ้ควาย ไอ้เฮียทำทรงทำทรงทำทรงไอ้ควายทำทรงไอ้ควายเฮียเสี่ยวทำทรงเพื่อนกูไม่เอามึงแล้วไอ้น้องรู้เปล่า ที่เพื่อนกูไม่เอามึงอ่ะ ฟังนะเว้ยที่เพื่อนกูไม่เอามึงอ่ะเพราะว่ารู้ว่าเพราะว่ามึงติดผู้หญิงไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยกระจอก ทำควายอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกง่อยๆไอ้น้องเพื่อนกูไม่เอามึงแล้วไอ้น้องเข้าใจเปล่าไอ้ควายก็มึงติดผู้หญิงไงไอ้เหี้ยกระจอก ไอ้เหี้ยรู้อะไรบ้างไอ้น้องนี่ฟังนะ สัตว์มึงฟังกูนะไอ้น้องเพื่อนกูอ่ะเขามาบอกเขามาคุยกูส่วนตัวไอ้น้องมึงรู้มึงเตรียมหัวไว้เพื่อนกูคุยกูส่วนตัวสองต่อสองไอ้ควายเขาไม่เอามึงตั้งนานแล้วไอ้เหี้ยควายก็มึงติดผู้หญิงไอ้เหี้ยกระจอกมึงฟังนะเว้ย นี่ไอ้สัตว์ ไม่ต้องมาทำเป็นนอบน้อมถ่อมตนในควายเพื่อนกูมาบอกกูหมดไอ้ว่าพวกมึงทำเหี้ยอะไรไว้ไอ้เหี้ยเหี้ยกระจอกสัตว์ดูแลเพื่อนกูไม่ดีเหรอมึงไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยควาย ไอ้สัตว์มาเล่าให้กูฟังสองต่อสองมึงนี่ไม่รู้เหี้ยทำเป็นไม่รู้ความทำเป็นทำได้ดีสัตว์เพื่อนเพื่อนกูไม่เอามึงสักตัวไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยว นี่ฟังได้น้องจะกี่ปีกี่ปีอ่ะเพื่อนกูก็ไม่ทิ้งกูหรอกมึงจำได้ว่าที่กูเคยบอกมึงจำได้ว่าที่กูที่กูเคยบอกว่าสักวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวแจ็คก็จะทิ้งพวกมึงอ่ะนี่เว้ยมันถึงวันของมึงแล้วไอ้น้องเข้าใจเปล่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวทำทำฟอร์มเหรอไอ้สัตว์ ไอ้กระจอก ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวแพ้กูตลอดไอ้น้องที่ไหนที่ไหนกี่ที่กี่ที่ก็แพ้ไอ้เหี้ยกระจอกเอ้ย ไอ้เหี้ยเสี่ยว ไอ้ควย ไอ้เหี้ยกระจอกง่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูร้าน
อยู่ได้แล้วเว้ยอยู่กับแจ็คอะอยู่ได้แต่ว่าไม่ใช่เอาชื่อเสียงแก๊งไปหาผู้หญิงเข้าใจป่ะอยู่ได้เว้ยเข้าใจป่ะไอ้น้อง เพื่อนกูเขาไม่เพื่อนกูไม่ได้ชอบเลยเข้าใจป่ะ
บ้านน้ำออก พี่บังมีใครดูบ้านน้ำปะ
เพื่อนกู เพื่อนกูทำแก๊งอ่ะเขาทำแก๊งเพื่อเอาไว้ตีเอาไว้เล่นสนุกสนุกไม่ใช่ว่าทำแก๊งไปหาผู้หญิงไอ้เหี้ยควายมึงนี่สัตว์ตัวสัมสอนเลยนะมึงไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยเอาชื่อเสียงไปหาผู้หญิงไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย นี่กูจะบอกให้นะเว้ยเหี้ยแม่งหืมใครแม่งเอามึงมาโคตรใส่ต่ำหน้าดูไอ้เหี้ยกระจอกคงนี่ผู้หญิงที่เอามึงคงใฝ่ต่ำหน้าดูอ่ะกูบอกให้นะเว้ยเหี้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะไอ้เหี้ยที่ยี่สิบเอ็ดมีชื่อเสียงอ่ะเพราะไอ้แจ็คไม่ใช่พวกมึงไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์เอาชื่อเสียงเพื่อนกูไปไปนั่งหาผู้หญิงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยควาย
โดนโดนโดน
ไอ้ทุเรศไอ้เหี้ยทุเรศชิบหายทำตัวก็ทุเรศเลยสัตว์หัวร้อนว่ะไอ้เหี้ย สัตว์อยู่กับเพื่อนกูดูแลเพื่อนกูไม่ดีสัตว์เพื่อนกูต้องลดตัวออกมาออกแก๊งมาอยู่เนี่ยกลับมาอยู่พวกกูเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะพวกมึงทำตัวทุเรศอย่างงี้ไงไอ้เหี้ยควาย ไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรมึงข้ามหน้าข้ามตาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ยกระจอก ไอ้เหี้ยกระจอกง่อยไอ้เหี้ยป่าจองงอยหมา ไอ้เหี้ยควาย ไอ้เหี้ยเพื่อนกูทำแก๊งมาเพื่ออะไรสัตว์มึงนี่สัตว์เอาชื่อเสียงมาเสียนะไอ้สัตว์เขารู้เขาทั้งวงการไอ้เหี้ยควาย เข้าใจป่ะไอ้น้อง เวลากูไปไหนเวลากูไปคุยกับผู้หญิงในเมืองอ่ะไม่ว่าจะที่ไหนอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยโหแม่งโหยี่สิบเอ็ดโหคุยมึงนี่สุดจัดเลยว่ะไอ้น้อง คุยมึงสุดจริงเว้ย เขารู้กันหมดอ่ะไอ้ควายมึงลองไปถามดูดิไอ้ควายนี่มึงฟังนะมึงลองออกแก๊งแล้วมึงก็ลองไปถามผู้หญิงดูเขาพูดกันว่าไงบ้างแก๊งมึงไงไอ้เหี้ยควาย ไอ้สัตว์เขาด่ามึงกันเต็มไอ้เหี้ยมึงไม่รู้ตัวไอ้สัตว์เหี้ยกระจอกเขาด่ามึงเขาเกลียดมึงกันเต็มไอ้ควายทั้งทั้งประเทศไอ้เหี้ยควายมึงลองไปถามดูดิไอ้เหี้ยกระจอกมึงลองไปถามดู ไอ้สัตว์ถามดิ เหี้ย เหี้ยทำไม ขอโทษดิ ไอ้สัตว์ ทำแกงชื่อเสียงเสียไอ้สัตว์ เหี้ย ไอ้สัตว์มึงทำเพื่อนกูเสียเหรอไอ้สัตว์มึงตอบดิ เงี้ยมึงคุยอะไร ไอ้สัตว์ อยู่กับเพื่อนกูไอ้สัตว์พาเพื่อนกูเสียไอ้เหี้ยควาย เงี้ยทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควาย ปากดีเหรอไอ้สัตว์ แหมเหี้ยเขาด่ามึงทั้งเขาด่ามึงทั้งประเทศไอ้เหี้ยเหี้ยควายมึงรู้ตัวเปล่าไอ้สัตว์ผู้หญิงอ่ะเขาเกลียดมึงทั้งประเทศไอ้เหี้ยควาย เขาเล่ามึงฟังกันหมดไอ้น้องทุกแก๊งไอ้ควายมีหลักฐานหมดเข้าใจเปล่าไอ้เหี้ยอะไรสมอง
เออเหรอครับ
ไอ้เหี้ย
ยังไม่ห่อเล็กเล็กเล็กเอาให้หน่อยเล็กเล็กเล็กเอาให้หน่อยเล็ก
ไอ้เหี้ยกระจอก เขารู้กันหมด ทั้งประเทศไอ้เหี้ย ว่าแก๊งมึงอะแม่งบ้าหญิงไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศ คือ
ได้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 พูดออกแล้ว
กูอยู่กับเพื่อนกูมากูไม่เคยนะเว้ยน้องเอาชื่อเสียงไปไม่นั่งแบบเลียหญิงไอ้ควายกูไม่เคยนะเว้ย รู้ตัวป่ะไอ้น้อง แหมไอ้สัตว์มีชื่อหน่อยแหนทำแอคไอ้เหี้ยควายอยู่ใต้ตีนไอ้แจ็คไอ้เหี้ยเลียไอ้แจ็คไอ้ควายอยู่ใต้ตีนไอ้แจ็คเอาชื่อเสียงแก๊งไปนั่งหาผู้หญิงไอ้เหี้ยควาย มึงนี่ทุเรศจริงเว้ยไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ยกระจอกคือน่าสมเพชว่ะไอ้เหี้ยแก๊งมึงอ่ะ กูกูถามดิพอไม่มีแจ็คก็ทำควยได้ ไอ้เหี้ยควายทำควยได้ไม่มีแจ็คทำควยได้กูถามหน่อยอย่างเดียวที่ทำได้คือเหี้ยอะไรสัตว์นั่งหาผู้หญิงไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกง่อยๆไอ้เหี้ยปากจองงอยหมา เดี๋ยวกูตีลูกหน้าให้หรอกไอ้เด็กเหี้ย หัวร้อนชิบหายสัตว์ทำเพื่อนกูเสียเหี้ยเพื่อนกูเสียไม่ได้เสียเพราะใครหรอกเสียเพราะพวกมึงทำตัวอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยควาย ไอ้สัตว์ ควยนี่กูที่กูหัวร้อนไม่ได้หัวร้อนเพราะอะไรนะเหี้ยหัวร้อนเพราะว่าผู้หญิงทุกในนี่ฟังนะผู้หญิงในประเทศเนี่ยเขามาเล่ากูฟังหมดไอ้เหี้ยแบบสงสารแจ็คกันหมดอะไอ้น้องเข้าใจป่ะเพราะพวกมึงทำตัวทุเรศทุเรศไงไอ้เหี้ยควายเขาบอกกูหมดอะกูบอกให้กูสาบานเลยมึงถามใครดูก็ได้ในประเทศผู้หญิงอะเรียกมาก็ได้ควายไอ้น้อง เขามาเล่ากูฟังหมดเนี่ยแจ็คเนี่ยไอ้เหี้ยสงสารแจ็คเนาะทำยี่สิบเอ็ดมาแต่ว่าคนในแก๊งไม่ฟังแจ็คเลยเอาชื่อเอาเนี่ยไปนั่งคุยกับผู้หญิงนู่นนี่นั่นไปทำนู่นทำนี่ ไอ้เหี้ยควายไอ้กระจอก มึงนี่ทุเรศจริงว่ะ
อยู่ไหนนะไล่ไล่อยู่ที่ไหน หลังถนนเมืองเหรอ
ไหนไหนไหนบอลไหนดิ ด่าดิด่าดิ
ไม่เหมืองเหมืองไหนครับถ้าเหมืองที่นี่มันอยู่นู่นแล้ว เมืองไหนเฮดิสไม่พอนี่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 ลิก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 ขวาลิก
ด่าดิด่า
เล่นไม้เลยนะ
เฮ้ยสัตว์ ทำควยอะไรสัตว์มารับเพื่อนเหรอไอ้เหี้ยควาย ทำทรงรับเพื่อนเหรอมึง ไอ้เหี้ยรถสามห้าเอ็มไอ้กูไอ้รถซื้อต่อไอ้เด็กขี้อ่ะ นั่งโม้นั่นแหละ เหี้ยกระจอก อย่าให้มารับอย่าให้มารับเพื่อนนะเว้ย
ตามไปพูดพูดเลยพูดเลย
ตามจะสุดขึ้นเส้นไหนที่หน้านะ
ฟังนะไอ้เหี้ยกูเนี่ยไม่อยากด่าพวกมึงหรอกแต่ที่กูด่าเพราะว่าเพื่อนกูเสื่อมเสียเว้ยเหี้ยเข้าใจป่ะ ถ้ามึงทำตัวแบบดีๆอ่ะทำทำตัวแบบเพื่อนกูไม่เสียกูไม่ด่ามึงหรอกเพราะว่ากูไม่ชอบด่าใครหรอกเข้าใจป่ะ ควายแต่มึงก็ทำตัวทุเรศไอ้เหี้ย เดิน เดินเดินไปไหนเดินไปไหนมาไหนไอ้เหี้ยมีแต่ผู้หญิงเขาเกลียดไอ้เหี้ยเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนบอกเนี่ยยี่สิบเอ็ดเนี่ยมาจีบหนูอีกแล้วเนี่ยโหมาจีบนู่นนี่นั่นคุยต่อกันโหหนักจัดเลยพวกมึงนี่หนักจัดเลยไอ้เหี้ยมึงเสียจริงเว้ยมึงโคตรเสียกูบอกให้อะไอ้เหี้ยคุยกับผู้หญิงอะเว้ยผู้หญิงเขามาเล่ากูฟังเนี่ยแจ็คเนี่ยโห
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้โหหนักจัดเลย ไอ้เหี้ยควาย
อยู่ไหนอีก
เสียจริงน้องทำโคตรเสีย เหี้ยหัว
อยู่ไหนอยู่ไหนต่อ อ่า
เสียจริงนะกูบอกให้นะ นี่ฟังคนดูผมไม่อยากพูดหรอกไอ้เหี้ยนี่ผมไม่ได้แขวนหรืออะไรนะเว้ยฟังนะเวลากูนี่กูพูดเลยนะเวลากูไม่ stream อ่ะกูไปนี่กูจะพูดนะเวลากูไม่ stream อ่ะกูไปคุยกับผู้หญิงในเมืองอ่ะ เฮ้อกูไม่อยากจะพูดนะเรื่องเนี้ย ฟังนะไอ้น้อง
อยู่ไหนต่ออยู่ไหนต่ออยู่ไหนต่อ
เขาพูดกันหมดไอ้เหี้ยควายนี่ไร้สมองจัดไอ้เหี้ยทำตัวก็ทุเรศเลยไอ้เหี้ยควาย
พี่เธออยู่ไหนพี่เธอ
มีแต่คนมีแต่คนเขา ไม่ชอบไอ้เหี้ยเขาเกลียด เกลียดเข้าไส้อะไอ้เหี้ยควาย ไอ้เหี้ยกระจอก เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงตอบดิน้องไอ้เหี้ยควายมึงนั่งติดผู้หญิงเหรอวะ เฮ้ยไอ้หนูติดใครวะมึงติดใครวะไอ้เหี้ยควายมึงติดใครวะ ควาย ผู้หญิงเอามึงนี่คงใส่ต่ำหน้าดูอะ
เฮ้ย คาตีนมันตั้งแต่ตอนไหนวะพี่เจษ
กูว่าเขาคงถึงยี่สิบนาทีน้องเดี๋ยวรอมันพูดขอพูดมาเราไม่ได้นับเว้ย ขอพูดก็นั่นแหละก็ปล่อยปล่อยเขาไป ไอ้เหี้ยควายเขารู้กันหมดไอ้น้อง ไอ้เหี้ยกระจอกง่อยๆไอ้ควาย เขารู้กันหมดไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ว่ามึงทำอะไรไว้อะไอ้น้อง <laughs> รู้กันหมดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยควาย เพื่อนกูบอกว่าอะไรรู้ว่าเพื่อนกูบอกว่ามึงอ่ะโห เวลาก็ไม่มีทำทรงทำทรงแบบไอ้ควายทำทรงแบบมาไม้ดงไอ้ดอกไอ้เหี้ยแต่จริงๆแล้วไปนั่งติดผู้หญิงไอ้เหี้ยควายไอ้ทุเรศ อัปลักษณ์ เหี้ยเหี้ยมันคุยอะไรสัตว์ตีรูปหน้าหรอไอ้เด็กเหี้ย เขาเกลียดมึงเขาเกลียดมึงทางไอ้เนี่ยทางตำบลอ่ะเวลาเราไม่เชื่อมึงก็ลองดิลองปลอมตัวไปคุยกับผู้หญิงดูเขาคงจะเขาคุยกับมึงเปล่าไอ้น้องลองดูดิตอนเนี้ย <laughs> ตอนเนี้ยมึงลองไปคุยดูเขาก็จะเอามึงเปล่าไอ้น้อง <laughs> สมเพชมึงว่ะไอ้เหี้ย <laughs> สะใจว่ะไอ้เหี้ยควาย มึงลองไปคุยกับเขาดูดิเขาจะคุยกับมึงเหรอ ที่เขาคุยกับมึงว่าเขาไม่รู้ไงแต่ถ้าเขารู้สันดานมึงอ่ะเขาคงจะไม่คุยกับมึงว่าพวกมึงทำเหี้ยอะไรไว้ไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยกระจอก เฮ้อ ทำเพื่อนกูเสียจัดเลยนะมึงเพื่อนกูทำแก๊งมาเพื่อตีเพื่อเล่นสนุกสนุกไอ้เหี้ยนี่เอาชื่อเสียงไปนั่งหาผู้หญิงไอ้เหี้ยมึงทุเรศจริงเว้ย เกิดมาเพิ่งเคยเจอไอ้เหี้ยอยู่กับเพื่อนมึงฟังนะเว้ยพวกกูอยู่กับเพื่อนกูไม่เคยทำนะเว้ยแบบเนี้ยเข้าใจว่าไอ้น้องเข้าใจป่ะไอ้น้อง มีแต่พวกมึงไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยควาย ร้อนดิมึงร้องเองร้องเลยโดนกูด่ามึงร้องเลย ทำอะไรกูได้อะ ทำอะไรกูได้ ไอ้เหี้ยทำอะไรกูได้อะ คุยมึงดูพวกกูไอ้น้องพวกกูสามสิบออนตลอดไอ้คุย
ใครคาตีนศพไว้บ้างวะตอนเนี้ย
ไอ้น้องเดี๋ยวสล็อตสี่สิบพวกกูก็เต็มสล็อตไอ้น้อง
กูสองสาม
กูให้มึง
สามละ
กูให้มึงเอาใครมาก็ได้เว้ยแก๊งมึงอะ โหดๆอะแต่มึงก็คงไม่ไหวกูหรอกเพราะว่ามันเทียบไม่ติดเว้ย เข้าใจปะ พวกกูอย่างโหด โหดสุดไล่น้อง เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะทำอะไรไว้บอล
เขามาเอาของกันวะ
รอรอ รอรถนะน้อง
หอไม่หอ
รอรถนะ เฮ้ยเอามาเอ้ยเอามาให้กูด่าดิ เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับนี่ฟังนะครับคนในเนี่ยเขาไม่ชอบมึงทั้งนั้นไอ้เหี้ยควายเหี้ยแก๊งติดผู้หญิงเอ้ยเอ้ยคนเอ้ยนี่ครับผมอย่าไปคุยกับแก๊งเหี้ยนี่นะครับแก๊งเหี้ยนี่มันติดผู้หญิงนะครับมันจะเอามันเอาชื่อเสียงยี่สิบเอ็ดไปนั่งหาผู้หญิงนะครับอย่าไปคุยกับมันนะ
ระวังมันสูบนะครับ
ใช่ระวังมันสูบนะครับไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแม่งเอาชื่อเสียงยี่สิบเอ็ดไปหาผู้หญิงนะครับไอ้แจ็คเป็นคนทำนะครับ ทำไอ้แจ็คเสียชื่อนะครับทุกคนไอ้เหี้ยนี่เว้ยแม่งทำไอ้แจ็คเสียชื่อเว้ยไอ้เหี้ยแม่งทำไอ้เสียชื่อเพราะแม่งติดผู้หญิงไอ้เหี้ยควายแก๊งกระจอก
ใช่แก๊งยืนจีบสาวตามแลนหรือเปล่าติดสาว
ทุเรศไอ้เหี้ยใครก็จะเอามึงไอ้เหี้ยอย่าไปอย่าไปคุยกับแม่งนะเว้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเยสสวัสดีครับ แก๊งติดผู้หญิงไอ้เหี้ยเฮ้ยน้องอย่าไปคุยกับยี่สิบเอ็ดนะเว้ยไอ้ตอนเนี้ยคือแจ็คมันไม่ได้คุมเราเพราะว่าแม่งติดผู้หญิงแก๊งเนี้ยอย่าไปคุยกับแม่งนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวใครเดี๋ยวถ้าแก๊งไหนแต่ถ้ามึงไปกดแก๊งไหนนะกูกูจะกดมึงอ่ะไอ้เหี้ยยี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ยกระจอกแต่ถ้ามึงไปกระทืบแก๊งไหนกูจะกระทืบมึงอ่ะไอ้เหี้ย เหี้ยควายเหี้ยควายเหี้ยเจาะ เพื่อนกูทำมาไม่เคยนะเว้ยเสียชื่อไอ้น้อง ไม่เคยเอาชื่อเสียงไปนั่งนั่งเกาะผู้หญิงนะไอ้เหี้ยเข้าใจป่ะ มีแต่พวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยควาย ไปเว้ยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวตีแก๊งติดหญิงหน่อยวันนี้เหรอ จะ
ครับผมร้อยใบเย็ดเย็ดหล่อเย็ดร้อยใบเย็ดหล่อเย็ดร้อยใบเย็ด
ร้อยใบคุยอะไรเล่นกับกูได้หมดอ่ะเอาป่ะร้อยใบคุยอะไรเอาป่ะล่ะ
ไม่เมื่อวานมันไม่อายบ้างเหรอเขายืนอยู่ตรงกลางแต่เฮียนี่ขอเล่นใบต่ำสุด
เร็วดิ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 เร็วเร็วเร็ว
คือรถคือรถเลยเดี๋ยวกูด่าก่อน
อยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยคุย
เฮ้ย
มาขับขับตามมาเลยสีดำ
มี
ขับเลยขับเลยขอด่าก่อนเฮ้ยฟังนะไอ้น้องมึงอ่ะ มึงฟังนะ มึงฟังเอาง่ายๆคือกูจะพูดรอบสุดท้ายแล้วมึงฟังนะเว้ย มึงฟังนะเว้ยเออเดี๋ยวกูเข้ากูขอด่าก่อนนะวะกูฟังอยู่แล้วแหละ
ไม่ได้เข้าวอพี่เจอยู่นอกวอนะเขาบอกเขาด่ามัน
มึงฟัง มึงฟังนะ ในประเทศโฮปอะผู้หญิงอะ เขาพูดเขาพูดเขาพูดกับกูทุกคนว่าอะไรรู้ปะ ว่าพวกมึงอะ ทำเหี้ยไว้บ้างไอสัตว์เข้าใจปะหนึ่งเลยนะเอาชื่อเสียงแจ็คกี้ไปนั่งหาผู้หญิงหนึ่งนะเอาชื่อเสียงแจ็คกี้ไปหาผู้หญิงสองมึงฟังนะไอ้เหี้ยควายสองทำชื่อเสียงเขาเสีย ติดผู้หญิงไอ้เหี้ยทำทรงมันทำทรงให้แจ็คเห็นมาเล่นไอ้ดงไอ้ดองไอ้ดอบไอ้ควายแต่จริงๆแล้วไอ้สัตว์มึงอะไปคุยกับผู้หญิงไอ้เหี้ยควายไปคุยกับผู้หญิงไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ผู้หญิงเขาด่ามึงก็เต็มไอ้เหี้ยว่ามึงทำอะไรไว้บ้างไอ้เหี้ยกระจอกง่อยไอ้สัตว์มึงรู้ป่ะไอ้เหี้ยมึงทำเพื่อนกูเสียไอ้สัตว์เสียแค่ไหนไอ้สัตว์เข้าใจป่ะไอ้เหี้ยควายกูอยู่เพื่อนกูมากูไม่เคยทำเสียนะมึงแต่มึงไอ้เหี้ยควาย นี่ทำควายตอบดิตอบดิ นี่ทำไม ไอ้เหี้ย สัตว์เงียบหรอ
มันยังเล่นหลุดกันจัดเลยนะไอ้เหี้ย
เหี้ยควาย
เล่นกันให้มันเป็นระบบหน่อยดิไอ้เหี้ย สัตว์เล่นหลุดกันจังเลยพวกมึงไอ้เหี้ย
กูด่ามึงแน่น้องเดี๋ยวกูด่าพวกมึงทุกตัวเดี๋ยวถ้าตัวไหนกูส้นตีนอ่ะกูด่ามึงทุกตัวแน่
หวยติด
สัตว์
พวกมึงเห็นปะพอสกอร์นะพวกมึงชอบติดเล่นไอ้ควายที่มีคนคอยด่าแต่พวกมึงก็เอาใหญ่กันเล่นดีดิ
กูด่ามึงแน่เดี๋ยวถ้าตัวไหนกวนตีนกูอ่ะคุยอะไรสัตว์นอนทำคุยอะไรเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกาะเฮ้ยขับไปหาไอไอแปดดิ ไอบอล คุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแมงดาไอ้เหี้ยทำชื่อแก๊งเสีย อยู่ในวอลแล้วคุยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งทำเสีย จ่อไอ้ควายเขาอยู่กันหมดไอ้น้องเขารู้กันทุกตัวเขารู้กันหมดในประเทศไอ้ควายไอ้น้องหลักฐานกูก็มี
สองป่ะสี่สองหรือสี่สี่วะ
ไอ้ควายเขารู้กันหมดอะทั้งประเทศอะไอ้น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวกูไปคุยกับผู้หญิงให้ดูป่ะเอาป่ะเดี๋ยวรอจบนี่ก่อนเดี๋ยวกูไปนั่งถามเลยว่าเรื่องเป็นมาไงเขารู้กันหมดไอ้ควาย แต่แต่เขาไม่พูดไงเพราะว่าพูดเพราะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเกิดว่า ฟังนะเว้ยที่เขาไม่พูดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามีแจ็คอยู่ในแก๊งไงแต่ตอนนี้แจ็คไม่ได้อยู่ในแก๊งแล้วเดี๋ยวกูถามเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจี้ถามเลยว่าเรื่องเป็นมายังไงไอ้พวกเคี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้พวกทุเรศมึงฟังนะเว้ยที่เขาไม่พูดเพราะมีแจ็คอยู่เขาเกรงใจแจ็คกันเขาเกรงใจพวกเกรงใจพวกกูไอ้ควายเดี๋ยวมึงรอเนี่ยตอนนี้แจ็คออกเดี๋ยวกูถามเลยไอ้สัตว์มีมูลหมดแน่ไม่ใช่พูดมั่วๆกูมีมูลเว้ยไอ้ควาย หัวร้อนว่ะไอ้เหี้ยอยากด่าแม่งว่ะ ควาย ไอ้น้องเขามีหลักฐานทั้งหมดอะทำอะไรไว้อะ ควาย
เอาป่ะเอาป่ะง่ายเลย ไปปล่อยโรงพยาบาลแล้วก็รอรอหลุดทีละตัวแล้วก็มันมาพาตีใหม่
ไอ้ขับหาดิบอลขับหาดิ
ไม่เขาคุยกันอยู่เดี๋ยวจะเอาไงนะจะเอามันไปลูปหรือไปปล่อยเนี่ย
คือถ้าชุบชุบทิ้งมันไว้บนโคเคน
อยากกระทืบหน้าว่ะไอ้เหี้ย
ก็ก็ ก็ตายสุดท้ายเราก็เราก็ชุบมันอยู่ดีอ่ะ
ไม่ไม่ใช่พี่ถ้าถ้าพี่เอาไปปล่อยลงมาทะเลทรายแล้วพี่พี่ปล่อยบอก มันมาตรงนี้สุดสูไม่ได้หรอ
เนี่ยคืออย่างนี้เว้ยเอาไปปล่อยโรงพยาบาลเลไซตัวนึงใช่ปะสุดท้ายมันต้องออกจากโรงพยาบาลแล้วมันที่พาวอ่ะมันต้องมาเราก็
หาดิหาดิหาดิ
ใช่ใช่
ก็ได้หลุดแล้ว
เฮ้ยในมาพี่ไม่มีข้าวแล้วว่ะน้อง
ปล่อยไปเถอะไอ้เหี้ยช่างมันเถอะ
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่เป็นไรชิวๆเพื่อนเราไปเอา
เนี่ยพี่เลขหนึ่งสามสอง
ลูกเห็บมันปล่อยตรงนี้ยังได้เลย
หมดแล้ว
จบเลยเสียเวลาเพื่อน เร็วเดี๋ยวไฟมัน
ไม่ได้มีอยู่มีอยู่เนี่ยมีแคปซูลนะ
ถ้าปล่อยมันเอาไปปล่อยเอาไปปล่อยโอเคแล้วก็ปล่อยแม่งเลย ข้างบนอ่ะ ปล่อยบนโอเคเลยก็ได้
ได้ได้ได้
เฮ้ยพา ตามมาหน่อยตามมาหน่อยได้ป่ะตามมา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 ดิตามมาหน้าโคตามมาหน้าโค
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มันออกมาให้หมดนะแล้วเดี๋ยวชุบแม่งทิ้งมันไว้บนโคเคนให้มันเดินลงไอ้ขยะถ้ามึงตามเพื่อนมาได้นะไอ้เหี้ยควาย กูจะทืบมึงให้แตกไอ้อะ
แก๊งติดผู้หญิงไอ้เหี้ย ไอ้บอลมึงไม่เชื่อมึง
นะ ไม่เชื่ออะไรพี่
ไม่เชื่อมึงลองไปคุยกับผู้หญิงดูดิในเมืองอะน้องเรื่องมันอะรอเรื่องรอยี่สิบเอ็ดไปพูดดิ เขาจะพูดว่าเอาง่ายเลย เวลากูคุยกับผู้หญิงฮะเขาจะคุยดีๆฮะพอกูพูดถึงว่าเอ้ยเนี่ยรู้จักคนนี้ไหมยี่สิบเอ็ดอ่ะเขามึงรู้ว่าผู้หญิงเขาตอบว่าอะไร เขาพูดว่าอื้อหือ อื้อหือ
โอ้แกมึงเห่อขนาดนั้นเลยเหรอเห่อจัง
อื้อหือ
เห่อวะเนี่ยพี่เจสเห่อวะ
ไอ้บอลมาหน้าคุกบอล ทิ้งเฮี้ยนี่เลยทิ้งทิ้งทิ้งเฮี้ยนี่ไปหน้าคุก ทิ้งเฮี้ยนี่เลย ทิ้งเลยน้องนี้แหละ
ปล้นปล้นมันให้หมดแล้วชุบ
ปล้นมันให้หมดปล้นมันปล้นมันให้หมดปล้นมันให้หมดแล้วชุบมันดิ
ห่วย
รีบขึ้นรถนะ ปล่อยเหี้ยควายนี่เดินกลับไอ้เหี้ยควายไอ้สัตว์เดินกลับไอ้โง่
โหภาพเป็นอย่างเสี่ยวมีเอ็มนายอันเดียวไอ้ควาย เฮ้ยโทษน้องโทษโทษโทษทิ้งเลยทิ้งเลย ไอ้เฮียบอลมารับกูดิมึงจะลงไปหาพ่อมึงเหรอลงมา
ไอ้แม่งดื้อแม่งดื้อ
ไปรับไอ้นี่มาดิ
นี่มาชุบชุบมันแล้วขึ้นรถนะขึ้นรถนะ
เอาไอ้ดีไปน้องขึ้นมาไอ้เนมา
ขึ้น
เฮ้ยมึงปล้นนานจังอ่ะน้อง มานะคุกนะคุก
ชุบไม่อยู่ชุบไม่อยู่มันดิ้น
เออไปเลยไปเลยปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมันไปชุบเพื่อนของมันอ่ะเพื่อนโง่ๆมันโทรศัพท์กูปล้นละ
เพื่อนมาเลยไม่มีเอที แบกคิวกันลงเขา
ไปนะคุกไปนะคุก
เครดิตตัวน่าชุบตัวเฮีย